ห้า อาหารเช้าที่ควรระวังสำหรับผู้ป่วยความดันสูง หนึ่ง โจ๊กสำเร็จรูปหรือโจ๊กหมูปรุงรส หลายคนอาจจะคิดว่าโจ๊กเป็นอาหารเบาๆ ย่อยง่ายๆ แต่ความจริงแล้วโจ๊กปรุงรสหรือโจ๊กหมูหมัก มันมีโซเดียมที่สูงมากๆเลยครับเพื่อนๆ ส่งผลให้ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง อาจจะเกิดความดันพุ่งสูงปี๊ดเลยก็ได้ สอง ขนมปังโฮลวีตและแยมผลไม้ ขนมปังโฮลวีตมันดีจริง แต่ถ้าเราทานร่วมกับแยมผลไม้ น้ำตาลมันจะสูงมากๆเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลินนั่นเองครับ และกระตุ้นให้ความดันโลหิตเราสูงขึ้นนั่นเอง สาม กาแฟใส่นมข้นหวานหรือชานม เช้าๆครับหลายคนอาจจะมองว่าเราต้องการเครื่องดื่มสักแก้ว ซึ่งนั่นก็คือกาแฟ แต่กาแฟที่ใส่นมข้นครับเพื่อนๆ หรือชานมหวานๆ มันเต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมันทรานส์ซึ่งจะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและเกิดความดัน พุ่งสูงปี๊ดนั่นเองครับ สี่ อาหารเช้าแช่แข็งหรือไส้กรอกเบคอน อาหารสะดวกซื้อพวกนี้ครับเต็มไปด้วยสารกันบูดโซเดียมที่สูงมากๆ อีกทั้งยังมีไขมันอิ่มตัว ซึ่งจะทำให้ความดันเราพุ่งสูงมากกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนั่นเองครับ ห้า น้ำผลไม้โดยเฉพาะน้ำส้มกล่อง ดูเหมือน healthy นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วรู้ไหมครับ น้ำผลไม้พวกนี้ครับมีน้ำตาลที่สูงมากๆเลยครับ และที่สำคัญไม่มีใยอาหารช่วยในการดูดซึมของร่างกายเราเลยทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายในเลือดนะครับพุ่งสูงปี๊ดเลยทีเดียว และส่งผลให้ความดันพุ่งนั่นเองครับ สุดท้ายเห็นไหมครับว่าอาหารเช้าบางอย่างที่เราคิดว่าดีคิดว่า healthy อาจจะเป็นไปเงียบที่ทำให้เกิดภาวะของ ความดันโลหิตสูง และการดื้ออินซูลินนั่นเองครับ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้เรื่องสุขภาพดีๆ กดติดตามช่อง มิสเตอร์บี สายเบาหวาน และแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรัก แล้วพบกับความรู้เรื่องสุขภาพที่ไม่มีใครบอกคุณในคลิปต่อไปครับ